และนี่คือวิธีการดื่ม double drink แบบใหม่ ดื่มยังไง ไปดูกันครับ ชอบเบอร์รี่ดื่มอย่างนี้ ชอบอัญชันดื่มอย่างนี้
ชอบเบอร์รี่ ชอบอัญชัน
ชอบเบอร์รี่ ชอบอัญชัน เบอร์รี่ อัญชัน
เบอร์รี่อัญชัน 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 เบอร์รี่อัญชัน
เบอร์รี่อัญชัน เบอร์รี่อัญชัน กีวีจากไข่เบอร์รี่อัญชัน
เบอร์รี่อัญชัน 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 อัญชัน
และถ้าชอบทั้งสองอย่างล่ะ
Double drink
กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆได้ก่อนใคร